People ครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดกัน แอดจะแยกให้ทุกท่านได้เห็นนะครับสำหรับ 2 รุ่น 2 ตัวนี้นะครับอันนี้จะยี่ห้ออะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทราคามันจะต่างกันเท่าหนึ่งตัวนี้ประมาณ 500 ปลายๆตัวนี้ประมาณ1,100นะครับ ก็คือครึ่งครึ่งมันต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันคือตัวนี้เขาเขียนว่า 80 วัตต์จริงๆแล้วเนี่ยถ้า RMS เนี่ยมันจะอยู่ที่ 20 วัตต์คูณ 4 มันก็จะลงที่ 80 นะครับ ไม่ใช่ 80 คูณ 4 นะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น chipset ทั่วไปนะครับ ก็เป็นของโตชิบ้ามาตรฐานนะ ประมาณนี้ก็คือใช้ขับยังไง ใช้ขับลำโพงที่เป็น 15 วัตต์ที่แถมมากับรถนะครับ ส่วนใหญ่เกือบ100นะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นลำโพง 15 วัตต์นะยกเว้นว่าเป็นรุ่นอัปเกรดรุ่นพิเศษเขาก็จะใส่ลำโพง 30 วัตต์มาให้นะครับรุ่นต่อไปก็คือตัวนี้ตัว 35 วัตต์นะครับ ก็จะเป็นคลาสถ้าจะเป็นคลาส AB นะครับ ตัวนี้เป็นคลาส D นะประมาณนี้พวกนี้มันจะรองรับ DSP ก็คือเป็นระบบจอ Android นะครับแอดก็เป็น Android นะครับ พวกนี้เป็นจอ Android เนี่ย มันจะมีระบบจูนเสียงได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ 35 วัตต์นะ 35 วัตต์คูณ 4 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 20 วัตต์คูณ 4 ก็คือเหมาะกับลำโพง standard ซึ่งทำเสียงออกมาได้ดีมากๆนะครับ ในราคา 500 หลัก 500 บวกลบนะครับนิดหน่อย อันนี้ก็คือจะหลักพันบวกลบนะครับ 35 วัตต์คูณ 4 ก็แล้วแต่ถ้าเลือกเอายี่ห้อไหนไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่การต่อสายง่ายมากครับ ตัวนี้ก็คือนะต่อเข้ากับตัว Big Screen หรือตัว Android นะครับ แล้วอีก16 pin Android อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มาต่อเข้ากับ Connection นะครับ Car Connection ก็คือเป็นระบบสายเดิมที่มากับรถครับเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อครับจอ Android ยุคนี้นะครับ มันสบายตรงที่ว่ามันติดตั้งไว้แล้วเราแค่ก็ดึงจอออกมาเลยนะครับ ดึงจอออกมาเลย เวลาจะใส่ก็ใส่บรึบเข้าไปเลยนะครับไอ้จุดที่เราจะใส่ก็คือไอ้ตัว 16 pin นี่แหละครับ จุดนี้นะประมาณนี้หรือเขาเที่ยว Big Screen นี่แหละครับ ก็คือตัวจอ Android นี่นะครับ ก็จะเข้าไปด้านหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือจะเข้า connection ของเครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้ง่ายมากครับเข้าออกสอบถามผู้ขายก็ได้ อันนี้แอดใส่ตัวเดิมนะครับ ตัวที่เป็นคลาส D นะ เดี๋ยวเปิดไฟให้เห็นถ้ากันจะได้เห็นตัวนี้นะครับแอดใส่ตัวคลาส D อยู่ ซึ่งตอนนี้อัปเกรดลำโพงเป็นชุด30 วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแกนร่วมคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไว้คู่คู่หนึ่ง ซึ่งเอาตัวนี้นะครับ เสียงเพราะนะครับคลาส D แน่นแต่ดันเบสขึ้นได้ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ลูกชายบ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นกับลำโพงเดิมๆลำโพงโรงงานนะครับ แล้วก็ใส่จอ Android เนี่ยนะสบายมาก ถามว่าทำไมจอ Android นะครับไม่ใช้เลยถ้าจะลืมนะครับ ระบบอะไรต่างๆ ดูข้างหลังสายไฟเป็นร้อยเส้นนะครับ ถามว่า ระบบไฟเนี่ยมันจะไปขับระบบกำลังระบบ power เนี่ยพอไหมนะครับ ผมเดาว่า จอเดิมมันเนี่ยมันเพียงประมาณ 15 วัตต์นะครับ ผมไม่ได้วัดนะ 15 วัตต์ RMS นะครับ PMPO ตัวพันๆเพลินๆท่านไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ไม่เกิน 20 วัตต์ ซึ่งไฟตกบ้างไฟเกินบ้างไฟไม่พอบ้างอะไรเงี้ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะทำให้เสียงเบสเนี่ยมันบวมมันไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าใส่ตัวนี้นะครับ ก็เอาภาคกำลังเนี่ยนะครับ หรือตัวที่แอดอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย ท่านก็จะได้ภาคกำลังขึ้นมานะครับ ซึ่ง มันจะช่วยให้เบสท่านแน่นขึ้น แล้วก็เวลาปรับ DSP ของจอ Android เนี่ยมันชัดขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ แยกให้เห็นนะไอตัวที่แอดจับเนี่ยนะครับเป็นคลาส D แล้วก็จะมีน้ำหนักมากกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะเบาเป็น AB นะครับ ประมาณนี้ วงจรก็จะเป็นคนละแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น chipset มาตรฐานของโตชิบ้านะ อันนี้นะครับ วงจรค่อนข้างแน่นแล้วก็ดีนะครับ เกรดดีทั้งคู่นะ ประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะปรับ เบสนะครับ แล้วก็แหลมได้ด้วยตัวนี้นะแล้วบิดไว้สุดแล้วครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะ ก็ลองดูว่าท่านจะชอบแนวคลาส D หรือว่า AB นะครับ ตัวนี้ก็เบสแน่นดีเหมือนกันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แอดแกะออกให้ดูนะ จะได้เห็น เปรียบเทียบกันว่าท่านชอบแบบไหน โอเค เดี๋ยวไปลองกัน ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เช็คว่าถูกไม่ถูกให้ดูว่าไฟ นะครับ indicator หรือเขียวๆเนี่ยครับมันติดหรือเปล่าไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ ท่านจะได้เช็คว่าถูกไม่ถูกนะครับ ประมาณนี้นะ Big Screen นะก็คือตัวนี้นะครับ ประมาณนะอีกอันหนึ่งก็คือเป็นสายรถนะฮะที่มันต่อกับอะแดปเตอร์ที่เข้ากับปลั๊กเดิมรถนะ ก็ลอง test ดูนะครับแต่นี่ก็คือทำงานแล้วนะครับคลาส AB จะร้อนน้อยหน่อยนะแต่ท่านใช้ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนกระเป๋าแอดนะครับ ตัวนั้นก็คือเป็นคลาส D จะ ให้ทำใจเลยนะครับ ว่ามันจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็จะสูงคงที่ของมันอย่างนั้นแหละนะ ครับอย่าลืมมาเช็ค DSP ของท่านด้วยนะครับ ที่หน้าจอเดี๋ยวแอดยังไม่ประกอบนะครับ ก็เอา ที่เป็นแบบตั้งเองนะ แล้วก็อาจจะลูดเบสขึ้นมาได้หน่อยนะครับ ประมาณนี้มันก็จะขึ้นมาก็ลองแล้วก็ลองฟังเสียงดูเอาว่าที่เราชอบนะครับแต่อาจจะไม่ได้เปิดเพลงให้ทุกท่านได้ฟังมากนะครับโดนลิขสิทธิ์นะ นี่นะครับ เบสก็จะมาเป็นลูกเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถวาดได้นะครับ ว่าจะเอาประมาณไหน นี่นะครับ โอเค ก็ เสียงก็แน่นขึ้นครับ เพราะวัตต์มันมากขึ้นครับ ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงโอเค ก็เสียง ใสเสียงแบบ ก็ค่อนข้างชัดครับ ประมาณนี้ มันต้องใส่นะครับ อันนี้ไม่จะไม่ร้อนนะครับ อย่างมากก็แค่ตุยๆอุ่นๆ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือร้อนเลยนะ ก็แล้วแต่ว่านี่มันคลาส AB ก็เสียงจะออกแนวโปร่งใสเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราก็ประกอบครับ นะครับ เก็บงาน อันนี้เป็น ฟอนต์เขาเรียกว่ายังไงล่ะ แบบ เป็นชุดที่ว่ามันมีหน้าเขาเรียกอะไรนะ เฉพาะกรอบนอกเนี่ยหน้ากากของแอดนะครับ กรอบนอกมันก็เลยดึงออกดึงเข้าสบายไม่ต้องถอดชุดอะไรต่างๆ ในนี้ทั้งหมดเลย น่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ เอ้า
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย